เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้
อ่ะเผื่อใครนะครับผมสงสัยว่าทำไมพี่ถึงมาเปิดหน้าแล้วก็พูดอย่างนี้ผมคิดว่าผมจะทำช่วงใหม่นะทุกคนนั่นก็คือคำถาม Q&A นะครับซึ่งในส่วนของโพสต์ชุมชนโพสต์นี้ครับ
นี่เราตั้งโพสต์ไว้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนอยากจะถามอะไร เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปตอบให้อีกทีนึง
นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาตอบให้หมดเลยนะเราจะตัดคำถามที่มันไม่จำเป็นนะครับผมอย่างเช่นคำถามนี้ครับอยากให้ปรับระบบเสกบอสครับแบบหน้าต่างไม่หายตอนกดเสกจะหายต่อเมื่อกดกากบาทซึ่งไม่ใช่ Q&A แล้วก็ผมไม่ใช่แอดมินเกมด้วยนะครับผมซึ่งที่พูดในคลิปอ่ะพูดเล่นไม่ได้พูดจริงนะไม่ได้รู้จักกับแอดมินเป็นการส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเกมไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยกูแค่เคมั่วนะครับผมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับ อยากให้หาพลังง่ายกว่านี้สำหรับผู้เล่นใหม่เอาจริงๆป่ะผู้เล่นใหม่อ่ะแค่ไปใส่โค้ดแล้วก็ทำในส่วนของนาโอยะเล่นง่ายมากครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Q&A เลยไม่ใช่แอดมินเกมด้วยนะไม่ต้องบอกให้พี่เพิ่มนู้นเพิ่มนี้เอ้ยแต่ถ้าทุกคนอยากได้อะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับผมแอดมินเขาก็น่าจะแวะมาดูคลิปของพี่อยู่แหละ อย่างล่าสุดพี่แกก็ donate มาให้พี่สัก1,000เลยนะทุกคน 1,000 บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยคำถามแรกนะครับ map นี้เป็นอันดับที่เท่าไหร่ที่พี่ชอบเล่น map นี้ไม่ได้ติดอันดับที่พี่ชอบเล่นเลยนะครับผมพี่เล่นแค่เฉพาะตอนที่อัปเดตตอนที่ทำของนู่นนี่นั่นหมดทุกอย่างแล้วพี่ไม่ได้กลับมาเล่นเลยนะครับผม map ที่พี่ชอบเล่นจริงๆก็จะเป็นพวก map แนวสงครามนะครับผม Warfare War นู่น War นี่ War นั่น อย่าง MBT แบบนี้พี่ก็ชอบเล่นแต่ไม่ได้เล่นแล้วไม่มีคนเล่นด้วยแล้วก็ map ที่พี่ชอบเล่นอีกหนึ่ง map ก็จะเป็นในส่วนของจูจูสึซีโร่ครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเลเวลอยู่นะทุกคนก็ฟาร์มแม่งทั้งวันทั้งคืนเลย หรือว่าจะเป็นในส่วนของเกมอื่นๆครับ War Thunder อันนี้เล่นตลอดเลยนะครับผมก็ที่เล่นไปเพราะว่าก็เติมไปเยอะอยู่เหมือนกันนะอย่าง Battlefield 6 ที่พี่ซื้อมาประมาณ 1,800 พี่เล่นแม่งแค่ 31 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้เล่นต่อเพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้เซิร์ฟแม่งอย่างกากเลยเล่นไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะคำถามต่อมาครับ ถ้ามือถือไม่แรงยังเล่นอยู่ได้ไหมครับ มือถือไม่แรงเล่นได้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ map ในส่วนของ Universal Piece ไอ้ map Universal Piece แบบนั้นน่ะเอฟเฟกต์มันสวยแล้วก็มันค่อนข้างที่จะมีเอฟเฟกต์หนา แต่ map เนี้ยมันสามารถที่จะปรับในส่วนของเอฟเฟกต์ได้นะครับ ในการลบ texture หรือว่าลบพลาสติกนู่นนี่นั่น ลบได้หมดเลยนะครับผมมือถือไม่แรงก็น่าจะเล่นได้แหละพี่ก็ไม่เคยเล่นอยู่บนมือถือเหมือนกัน คำถามต่อมาครับ วิธีอัพเลเวลเบ็ดอัปเกรดเบ็ดและเพิ่ม limit ในช่องกระเป๋า วิธีการเพิ่ม limit ในช่องกระเป๋านะทุกคนเราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะอัปเกรดในส่วนของเลเวลเบ็ดแล้วก็อัปเกรดเบ็ดได้ และในส่วนของการเพิ่มเลเวลของเบ็ดตกปลาครับทุกคนให้เราไปที่ท่าเรือตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มันมีท่าเรือนะแล้วก็กด E ครับ แบบนี้ซึ่งมันจะมีปุ่มขึ้นมานะทุกคนให้เรากดปุ่มนู่นนี่นั่นที่มันขึ้นมาเนี่ยกดให้หมดเลย แต่ตอนนี้เลเวลของการตกปลาของผมมันอยู่ที่เลเวล10 แล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีปุ่มขึ้นนะสำหรับใครที่เลเวลการตกปลายังไม่ถึงมันจะมีปุ่มขึ้นให้เรากดปุ่มตรงนั้น มันก็จะเพิ่มขึ้น1เลเวล ต่อ 1 ปุ่มที่เรากดไปนะครับผมส่วนวิธีการอัปเกรดเบ็ดตกปลาครับทุกคนให้เรามาคุยกับเจ้า NPC ตรงนี้เลยนะครับนี่มันจะใช้ในส่วนของวัตถุดิบที่มันกำหนดมาเลยครับ เพิ่มในส่วนของ โชคของการตกปลาลดระยะเวลาในการตกปลาขายปลาได้เงินดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งวัตถุดิบในการอัปเกรดครับทุกคนจะมีตามนี้เลยครับเลเวล1ครับจะใช้Common Fish 25 ตัวเลเวล2ใช้ Common Fish 50 ตัวเลเวล3ครับใช้ Rare Fish 10 ตัวเลเวล4ใช้ Rare Fish 25 ตัว แล้วก็เลเวลที่5ครับใช้ Epic Fish 25 ตัว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการอัพเลเวลของเบ็ดตกปลานะครับผมอัพเวลของการตกปลาก็นั่นแหละ คำถามต่อมาครับสำหรับพี่คิดยังไงกับอัปเดตนี้ อัปเดตของซาสึเกะเลยครับ อัปเดตของซาสึเกะครับรู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกอะไรบ้างนะไม่ได้รู้สึกชอบหรือว่าว้าวอะไรขนาดนั้น แต่เกี่ยวกับนารูโตะพี่ก็ชอบอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็คำถามต่อมาครับที่เก็บนิสัยหายังไงเปิดแคปซูลอันอื่นยังไงเหรอครับ เพิ่ม สล็อตของฝากยังไงครับ ก็จะมี 3 คำถามเลยนะครับ ที่ถามมาก็น่าจะความหมายเดียวกันนะ ในการ ปลดล็อกแคปซูลที่เก็บนิสัยเผ่าหรือว่าอะไร อ่ะในส่วนของ 3 คำถามเมื่อกี้ครับก็คือ หัวข้อเดียวกันเลยนะทุกคนในการปลดล็อก ที่เก็บนิสัยเผ่าหรือว่าในส่วนของอื่นๆนะครับผมให้เราไปที่เกาะของโรคเท้าครับ และให้เรามาคุยกับ NPC ที่อยู่ตรงนี้นี่ทุกคน NPC ตัวที่2นะครับผมเราต้องกดแลกนะโดยจะใช้ประมาณ 250 กล่องในการแลกกล่องได้ 1 ชิ้น เราก็ต้องแลกเจ้าตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอย่างนี้พี่ก็กดไปเลยเพราะว่าไอ้ของฟ้าๆกับของม่วงเนี่ยมันหาง่ายและเรากดแลกไปเลยครับโอเคเมื่อเราแลกมาแล้วนะทุกคนให้เราเปิดกล่องได้เลยครับมันจะเป็นกล่องเจ้าตัวนี้นะกดไปใส่35 กล่อง โอเค และเมื่อเราเปิดแล้วครับทุกคนเราจะได้ในส่วนของเจ้าแคปซูลมาซึ่งแคปซูลตัวนี้มันจะไม่ออกง่ายอยู่นะมันจะสุ่มออกนะครับผมไอ้แคปซูลเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบนะทุกคนที่เก็บนิสัยที่เก็บเผ่าแล้วก็ที่เก็บ relic อย่างตอนเนี้ยผมอยากจะปลดล็อก relic อันสุดท้ายใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ไอเทมที่มีชื่อว่า relic แคปซูลแต่ไอ้พวกเผ่าหรือว่านิสัยเนี่ยผมก็ปลดล็อกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราปลดล็อกไปแล้วทุกคนกดใช้ก็จะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการปลดล็อกช่องพวกนี้นะคำถามต่อมาครับวิธีหา Summon Orb เยอะๆมีไหมซึ่งวิธีการหาเนี่ยทุกคนให้มาที่ตรง shop ตรงนี้ครับ ฮึบแล้วเราก็กดไปที่ Summon Orb ใช่ไหมใส่จำนวนไปครับ500กดซื้อครับ นี่ครับวิธีการหา Summon Orb เยอะๆและเร็วที่สุดแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาไปเปิดกล่องนู่นนี่นั่นฟาร์มเสียเวลาครับซื้อตรงนี้ง่ายสุดเลย คำถามต่อมาครับแต่ละเผ่าบวกอะไรบ้างทำคลิปไปแล้วนะครับย้อนไปดูได้นะทุกคนแต่ละเผ่ามีสถานะอะไรซึ่งจะทำอัปเดต ปี 2026 ไหมก็น่าจะทำแหละแต่รอมันมีเผ่ามาเยอะกว่านี้นะครับเราจะทำเป็นในส่วนของ EP 2 เพิ่มเข้ามานะคำถามต่อมาครับทุกคนดาบ Shadow จะกลับมาให้ทำไหมดาบ Shadow เราสามารถที่จะสุ่มหาได้ตรงแบนเนอร์ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องไปทำให้มันเสียเวลาแต่เสียอย่างเดียวครับมันไม่มีในส่วนของนิสัยมันไม่มีในส่วนของ title drop มาซึ่งพี่ก็ไม่มี title เหมือนกันเพราะว่าตอนที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยพี่ไม่ได้ไปตีก็เลยไม่ได้มีนะครับสามารถที่จะสุ่มได้ตรงนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้เทพเงาส่วน orb ในการสุ่มเนี่ยก็หาได้จาก quest เลยนะครับที่เป็น quest รายวันนะทุกคน มันก็จะ drop token 1ชิ้นหรือไปตีบอสที่มันอยู่เกาะบนสูงๆตรงนู้นนู่นนะเห็นปะเกาะสูงๆตรงนั้นน่ะให้ไปตีตรงนั้นคำถามต่อมาครับจินโมลิจะเข้าแทนตู้ซิดไหมครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันครับไม่ใช่แอดมินเดี๋ยวต้องรอดูแอดมินนะครับผมว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะก็ถ้าแอดมินดูคลิปนี้อยู่ครับช่วยพิจารณาให้น้องๆทีนะแล้วก็คำถามต่อมาครับจะอัปเดตซอนจินวู V2 ไหม ถ้าอัปเดตซอนจินวูมี2ไหมก็น่าจะมีแหละทุกคนแต่มันไม่น่าใช่ตอนนี้ครับเพราะว่าไอ้ระบบเสกเงาอะไรนะผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่วะถึงมันจะช่วยให้เราตีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่มันก็ดูรกหูรกตาครับผมไม่ค่อยชอบไอ้ระบบเงาเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็น map second piece verse piece ไม่ได้ใช้เลยแต่ second piece อะได้ใช้นะครับแต่ map verse piece อะไม่ได้ใช้ไร้ประโยชน์มากเลยนะฉะนั้นซอนจินวู V2 มีได้ครับแต่ขออย่าให้มีระบบ system ก็พอนะทุกคนคือถ้าเป็นระบบ system เก็บในส่วนของ dungeon นู่นนี่นั่นไว้ซื้อ item อ่ะอันนั้นก็น่าสนใจนะแต่ถ้าเป็นเงาอ่ะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับน่าเบื่อคำถามต่อมาครับฉายาทำยังไงบ้างครับเพิ่งกลับมาเล่นไปดูคลิปนี้ครับ ทำคลิปไปแล้วมีในส่วนของคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่เยอะแยะเลยนะใครอยากรู้สถานะหรือว่าอะไรก็สามารถที่จะย้อนไปดูได้เลยนะครับอย่างคลิปล่าสุดจัดอันดับในส่วนของชุดไปบวกบอกในส่วนของ status ของชุดแต่ละชุดด้วยไม่มีคนดูเลยถ้าอยากให้พี่ทำคลิปจัดอันดับอาวุธหรือว่าพลัง ability ดูคลิปให้ถึง 10,000 วิวนะครับผมดูคลิปให้ถึง 10,000 วิวนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะแล้วก็คำถามต่อมาครับมาดาระจะมาแน่ใช่ไหมครับพี่มาดาระไม่รู้ว่ะแต่ถ้ามีเข้ามามันก็น่าจะเป็นมาดาระที่ไม่ใช่เซียนหกวิถีไหม จริงๆอยากให้เป็นมาดาระร่างเซียนหกวิถีเลยนะทุกคนถ้าเป็นมาดาระเฉยๆอ่ะมันดูไม่เท่แต่อีกหนึ่งอย่างที่พี่อยากให้เข้ามานะนั่นก็คือในส่วนของฮาชิรามะครับมันจะมีท่าไอ้ท่านี้ไอ้ท่านี้แม่งเท่มากเลยนะทุกคนมันไม่ค่อยมี map ไหนที่ทำนอกจาก map ที่เกี่ยวกับนารูโตะอย่างชิโนบิไลอะคำถามต่อมาครับทุกคนจะมี auto เสกบอสไหมหรือจะมีอาวุธปืนมาไหมแล้วจะมีอุปกรณ์ buff เช่นแหวนสร้อยถุงมือกางเกงรองเท้าหมวกหรือสัตว์เลี้ยงแบบเกมเก่าเกมเก่าไม่มีระบบสัตว์เลี้ยงนะถ้าพี่จำไม่ผิดมันน่าจะมีแค่ระบบ Wish หรือเปล่าไอ้ระบบ Wish นั้นน่ะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหมวกถุงมือรองเท้าไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ accessory นะครับผมไม่น่ามี buff มาเพิ่มเติมนะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันมันไม่ใช่เกม RPG ที่จะต้องใส่ของทีละชิ้นแบบ The Forge อะไรที่เขาเล่นกัน นะครับผมแล้วก็อาวุธปืนมีอาลูกาดอยู่นะแล้วก็มีปืน Butterfly ปืน Butterfly อะเก่งไอ้ระบบเสกบอสอัตโนมัตินี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องรอแอดมินว่ามันจะน่าเข้ามาหรือเปล่าจริงๆพี่ว่าไม่น่าเอาเข้ามามันดูเล่นง่ายไปอะแอดมินเขาไม่อยากให้ทุกคนเล่นง่ายหรอกครับคำถามต่อมาครับจะมีการ re-skill ดาบเก่าไหมครับหรือจะเป็นการอัปเกรดขึ้น V2 และเผ่าที่สามารถที่จะ buff power ที่ OP เหมือนเผ่า Half Demon ที่ buff ดาบมีไหม ถ้า เป็นการ reskill เก่าของดาบ พี่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่มีครับ แต่ถ้าเป็นการอัปเกรดขึ้น V2 อ่ะ น่าจะมีนะ อย่างเช่นดาบเก่าๆนะตอนนี้เหรอทุกคนที่พี่เห็นว่ามันอาจจะมีการอัปเกรดเป็น V2 ก็คือซอนจินวูครับ Duel Dagger ดาบแชงอาจจะมี V2 ครับ แล้วก็ดาบซันจิโร่อันนี้น่าจะมี V2 นะ ดาบยูตะอาจจะเป็นในส่วนของ ดาบยูตะใช้คู่กับพลังยูตะจะได้เป็นability อันใหม่เป็นอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งโอ้ยนี่ความคิดพี่แลนและทุกคน แล้วก็ toji ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งไอ้ที่อยากให้มี V2 มากที่สุดคืออะไรรู้ปะอารูกาดครับทุกคน ตอนเนี้ยอารูกาดมันก็เก่งอยู่นะ แต่ <laughs> อยากให้มันมี V2 อ่ะ คำถามต่อมาครับ จะมี Wonder of You ไหม map นี้ ไม่มีดีกว่านะ ผมบอกเลย ไอ้ map ที่ไม่ใช่ map โจโจ้อะเราเพิ่มในส่วนของ Stand เข้ามา แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ คือมันก็ดีแหละครับที่มี Stand เข้ามาแต่มันไม่ได้ดูว้าวเท่ากับ map โจโจ้ที่เขาเกี่ยวกับ Stand ล้วนๆนะทุกคนพลัง ability มันก็จะเป็นแบบโมเดลใหญ่ๆอะถ้าเทียบกับ map เนี้ยโมเดลมันดูเล็กๆนะครับ เพิ่มเข้ามายังไงก็ดูไม่ดีแน่นอน อย่ามีเลยครับ Stand พลังอื่นๆเยอะแยะ นะมีอนิเมะมีเป็นร้อยเป็นพัน เพิ่มมันอื่นเข้ามาเหอะ อย่าเอา Stand ถ้าอยากจะเพิ่ม Stand เข้ามาไปทำ map โจโจ้ครับ นี่พี่คิดอยู่ว่าพี่จะทำ map โจโจ้แต่จะทำแบบโง่ๆนะทุกคน ก็คือฝันเกี่ยวกับการทำ map โจโจ้อ่ะ แต่ที่พี่ทำพี่ต้องเป็นเจ้าของ map ด้วยนะคำถามต่อมาครับ ดาบซิดโกงไหมครับ ไม่รู้ไม่ค่อยได้ใช้ ability พี่ใช้ในส่วนของดาบมากกว่า ถ้า ability โกงจริงๆ ก็จะเป็นในส่วนของสุคุนะแล้วก็โกโจครับ ส่วนดาบซิดมันขึ้นอยู่กับของที่ใส่เลยนะคำถามต่อมาครับทุกคน ดาบอันไหนเก่งที่สุดครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นดาบซาสึเกะเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใครที่ยังไม่รู้ว่าซาสึเกะทำไง ย้อนไปดูคลิปนี้ได้ครับ คำถามต่อมาครับ ตอนนี้ผมใช้หมัดนาโอยะกับปืนผีเสื้อควรฟาร์มอะไรต่อดี นั่นน่ะสิ ควรฟาร์มอะไรต่อดีวะ ตอนนี้ผมคิดไว้อยู่นะว่า ผมจะทำคลิป Noob to Pro แบบใหม่ไว้ทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราลงไป 2 คลิปใช่ไหมเกี่ยวกับ Noob to Pro EP 1 EP 2 ซึ่งมันเป็นNoob to Pro ที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว ตอนนี้ถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วใส่โค้ดเนี่ยเราสามารถที่จะสุ่มพลังได้ใช่ไหมเราก็ไปสุ่มเอานาโอยะ แล้วเราจะไปทำพลังอื่นๆแทน ซึ่งพี่ก็อาจจะแนะนำให้ไปทำ toji นะ โกโจกับซูคุนะไม่แนะนำครับทำยากทำ toji แล้วก็ไปทำในส่วนของเจ้าซาสึเกะเลยนะครับผมขึ้นไปทำซาสึเกะเลย คำถามต่อมาครับ ปืนอาลูกาดจะกลับมาอีกครั้งไหม ปืนอาลูกาดไม่รู้พี่ไม่อยากให้กลับมาทำอีกครั้งนะทุกคน พี่อยากให้ทำเป็น limited item ไปเลยครับ เป็นไอเทมที่ไม่สามารถที่จะหาได้อีกแล้ว แบบทำได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่มี rerun ไม่มีวน loop แต่ถ้าจะวน loop ก็จะเป็นในส่วนของอาลูกาด V2 ต้องมีอาลูกาด V1 แล้วก็ขึ้นเป็นอาลูกาด V2 แบบนั้นอ่ะมันจะดูดีกว่าเยอะเลย อยากให้ map เนี้ยมีพลังที่เป็นแบบ ครั้งเดียวจบเลยนะทุกคนแบบมาแค่อัปเดตนี้อัปเดตเดียวแล้วก็จะไม่มี rerun อีกเลยเป็น limited item แบบ rare โคตรๆประมาณนั้นนะครับผมคำถามต่อมาครับทุกคนอยากรู้ว่าฟาร์มเพชรกับตังยังไงให้ได้เยอะๆครับ อันนี้อยากรู้มากๆเพราะตอนนี้เหลือน้อยมากๆ วิธีการฟาร์มเพชรกับตังครับพี่เคยทำไปในส่วนของคลิป short แล้วนะทุกคน ซึ่งคลิป short ที่พี่ทำไปน่าจะคลิปนี้เนี่ยทุกคนมือใหม่ฟาร์มเพชรยังไงให้ได้เป็นล้านนะครับทำไว้แล้วโอ้ยคนดูแค่10,000เองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวิธีการฟาร์มนะครับ เราสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมดูตรงนี้ได้เลยนะคำถามต่อมาครับ จะมีโลก2ไหมครับ โลก2อาจจะมีครับ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ เอาจริงๆ ถ้ามันเกาะลกๆอ่ะมีโลก2ก็ไม่แปลกนะ แต่โลก2อาจจะไม่ work นะครับ ในตอนนี้นะ อนาคตอาจจะไม่แน่นะทุกคน และคำถามสุดท้ายครับ ควรใช้ซาสึเกะหรือว่าโกโจดี ถ้ามีโกโจอ่ะ พี่ว่ามันก็ดีแหละ แต่ใช้ซาสึเกะเลยครับ ตอนนี้ซาสึเกะเป็นในส่วนของดาบ meta ที่ดีที่สุดในเกมแล้วณตอนนี้นะครับผม ก็รออนาคตอะว่าจะมีในส่วนของพลัง ability อื่นๆเข้ามาหรือเปล่านะอ่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของคำถามทั้งหมด 31 คำถาม บางคำถามแล้วก็ไม่ตอบครับ มันไร้สาระก็ประมาณแค่นี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อ่ะสำหรับใครที่อยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับ เมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนอยากให้ทำ Q&A Map verse Piece ทำดีไหม <laughs> Map verse Piece ไม่ค่อยได้เล่นเลย หรือจะเป็น map อื่นๆที่พี่เล่นก็ได้นะ อย่าง Universal Piece หรือว่าจะเป็นใน map ไอโซล่าที่ลงคลิปอลูกาศไปล่าสุด เฮ้ยพี่ ช่วยทำคลิปสอนฟาร์มสำหรับผู้เล่นใหม่ แนะนำในส่วนของ NPC สำหรับผู้เล่นใหม่หน่อยครับ นู่นนี่นั่น Q&A หรือว่าอะไรก็ได้นะ อยากให้พี่ทำคลิปอะไร เมนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอ้ย เราได้ช่วงใหม่หนึ่งช่วงแล้วนะ ช่วง กูไม่มีคิดจะลงลอกมาจากสกิททีวี แต่เอามาทำ Q&A อย่างนี้ map ไม่อัปเดตนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปอย่างนี้แทนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย เห็นวนเมื่อกี้พี่ไปเรียนรู้ มายากลถอดนิ้ว เป็นไง เนียนไหม โคตรเนียน